สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกครับ มาดูกันว่าหลังวันที่ 8 เดือน 8 นี้นะครับ Lion Gate 8.8 ครับ เมื่อพลังงานของประตูจักรวาลเปิดออกนะครับ ปาฏิหาริย์ความโชคดีสิ่งดีๆได้นะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณหรือพลังงานอะไรนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณสำหรับชาวราศี พิจิกครับ ก็มาดูกัน คือในวันที่ 8 เดือน 8 นะครับ หรือวันที่ 8 สิงหาคมของทุกปีเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ Lion Gate Portal ครับ เปิดออก เปิดทางนะครับ แสงนะครับ หรือพลังงานของดาวซิริอุสครับ หรือที่ถูกเรียกว่าดวงอาทิตย์แห่งจิตวิญญาณนั้น จะฉายลงมายังโลกโดยตรงนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันที่ 8 เดือน 8 เนี่ยมันเป็นเหมือนประตูเปิดออกจักรวาลเปิดออก มันเป็นสัญญาณของบางสิ่งบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับความมั่นคงที่ไม่สิ้นสุดนะครับ หรือ การเขาเรียกว่าประตูโชค ประตูของการปลดล็อกภายในเนี่ยเปิดออกนะครับ แต่มันจะโดดเด่นในเรื่องราวของตัวตนนะครับ หรือข้างในของเรา ลองมาดูกันครับว่าชาวราศีพิจิกนี้นะครับ พลังงานของคุณจะเข้มข้น หรือจะมีเรื่องอะไรนะครับ ที่ คุณจำเป็นต้องรู้นะครับ ขอดูหน่อยนะครับ ก่อนที่คุณจะไปฟังคำทำนายนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ คนละ1แชร์ คนละ1การติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ชาวราศีพิจิกครับ ประตูสิงโตเปิดออกนะครับ พลังงานตรงนี้ส่งผลอย่างไร ริบ้านะครับ ริบ้าคือความสมดุล ริบ้าเป็นพลังงานของราศีตุล ตุลอาจจะเป็นพลังงานของการสื่อสาร พลังงานของชุมชนกลุ่มคน พลังงานของการแบ่งปัน พลังงานของการให้ พลังงานของการรับ พลังงานของความยุติธรรม ความเท่าเทียมกันนะครับ ดังนั้นผมมองว่า แมสเสจมันคือคำว่า balance ขึ้นมาเนาะ ดังนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกครับ ผมมองว่ามันคือ สิ่งที่คุณ ต้องปรับในชีวิตของคุณ ปรับในพลังงานของคุณ balance ในทุกๆเรื่อง balance ในเรื่องราวการทำงาน balance เรื่องราวการใช้ชีวิต balance ในเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ หรือ balance ในเรื่องราวของทั้งการใช้เงิน การเก็บเงินนะครับ ดังนั้นผมมองว่าในหมายเลข7เนี่ยนะครับ Libra นะ มันคือสิ่งที่บอกว่า ประตูตรงเนี้ยกำลังเปิดออกเพื่อให้คุณกลับมาหากลับมาปรับสมดุลในตัวคุณ ขอดูเพิ่มเติมนะครับ เปิดพลังงานเพิ่มเติมสำหรับชาวราศีพิจิกหน่อยว่า ลองมาดูกันสัญญาณสิ่งดีๆ สัญญาณโชคชะตาบางอย่างเปิดออกอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังวันที่ 8 เดือน 8 The Chariot ครับ Chariot คือการเดินทาง ความกล้าหาญ Knight of Swords ครับ เหมือนสัญญาณบางอย่างกำลังนำทางคุณได้เหมือนกัน Six of Pentacles ครับ พลังงานของการเงิน พลังงานของการให้และการรับ พลังงานของความสมดุลระหว่าง อนุญาตให้ตัวเองได้รับ สิ่งดีๆ คือคุณบางคนอาจจะ เขาเรียกว่าไม่อนุญาตให้ตัวเองได้รับเลยนะครับ คือ ยังไงดี คือเป็นคนให้ นะครับ ให้สิ่งดีๆ ให้ความรู้สึกดีๆ ให้เงินแบ่งปัน อะไรต่างๆ แต่ไม่อนุญาตให้ตัวเองได้รับเลย คือ ไม่กล้ารับ กังวล กลัว เช่น คุณบางคนอาจจะไม่ได้ไม่กล้า ตั้งราคาสินค้าหรือบริการของตัวเองที่เป็นราคาที่สูง เพราะว่า กลัว นะครับ กลัวว่า เฮ้ย จะแพงไป นู่นนี่นั่นไป ผมแค่ต้องบอกว่าถ้าคุณมีคุณค่า งานของคุณมีคุณค่า ธุรกิจของคุณมีคุณค่า คุณตั้งราคาไปเลยครับ ตั้งไปเลยครับ เพราะว่าจักรวาลจะนำคนที่ ต้องการคุณจริงๆเข้ามาเหมือนกัน แต่คุณก็ต้องเห็นคุณค่า จากสิ่งที่คุณทำเหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมมองว่าชาวราศีพิจิกครับ มันคือการกลับมาหา balance ของคุณเนี่ย balance ของคุณ ในทุกๆด้านนะครับ เมื่อคุณ ไม่กล้ารับจักรวาล ก็ไม่อยากจะส่งมาให้คุณเพราะว่าพลังงานมันต้านกันตัวคุณต้าน ดังนั้นเนี่ยจงเริ่มฝึกครับ ฝึกที่จะรับ หรือบางคนเนี่ย มีคนอยากช่วยเหลือ มีคนอยากให้อะไรคนคุณแบบ โอ้ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เอาครับ เห็นไหมครับ การให้ มีอะไรให้มาเนี่ย นั่นแสดงว่าคือสัญญาณที่ดีที่จักรวาลกำลังมอบให้กับคุณ แต่เราส่วนใหญ่แบบขี้เกรงใจ ผมฝึก การรับ มา ตั้งแต่รู้จักกฎแรงดึงดูด มีหลังบ้านทักมาแบบอยากจะให้สิ่งนั้นอยากให้สิ่งนี้ support ตรงนั้นตรงนี้ ผมรับหมดครับ ผมขอบคุณเพราะว่าผมรู้ว่าอีกในหนึ่ง คนที่ให้เขากำลังฝึกการให้อยู่ และผมเหมือนกันครับ ผมก็ฝึกการให้ โดยการแบ่งปันออกไป ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เงิน กำลังใจหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า สำหรับชาวพิจิกมันคือการฝึกความรู้สึกของคุณเนี่ยที่ ยุติธรรมนะครับ Queen of Cups ครับ มันเป็นพลังงานของคุณจริงๆครับ เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำชาวพิจิกเนี่ยแหละ มันจะเข้มข้นสำหรับคุณในการเดินทาง ข้างในมากๆ Three of Wands ครับ Two of Cups ครับ แล้วก็มี Ace of Swords Ace of Swords เนี่ยก็เป็นพลังงานของธาตุลมนะครับ มันก็จะไปลิงก์กับพลังงานของราศีตุลได้เหมือนกัน ความคิดไอเดียจินตนาการนะครับ ผมมองว่าสัญญาณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยมันคือ คุณมีไอเดียนะครับ คุณมีไอเดียอะไรที่อยากจะทำ ไอเดียของงาน ไอเดียของธุรกิจ ไอเดียของการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ เชื่อใจในไอเดียนั้นของตัวคุณนะครับ คุณอยากจะทำสิ่งนั้น คุณอยากจะทำสิ่งเนี้ย ที่คุณรู้สึกว่า อยากจะลองทำ ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีอะแล้วมันเป็นไอเดียดีๆอะ คุณทำมันเลยครับ โดยไม่ต้องกังวลนะครับ ทำเลย คือในศาสตร์ Human Design มันก็จะมีแบบอย่างผมเป็นManifester เนาะ ใน Tribe ของ Manifester เนี่ยคือผู้ประกาศนะครับ ดังนั้น คุณก็จะเห็นเนาะ ผมประกาศอะไร โปรแกรมดูดวงประกาศอะไรนะครับ ขายกำไลใช่ไหมครับ ประกาศอะไรผมทำเทียน ที่เกี่ยวกับ เทียนหอมนะครับ อะไรต่างๆ คุณจะเห็น สิ่งที่ผมโพสต์หรืออะไรต่างๆ นั่นคือการประกาศออกไป ผมยังไม่ได้ทำหรอกครับเทียน <laughs> ผมทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หยุดไปนะครับ แล้วผมก็แบบเฮ้ย จะมาทำใหม่ อยากทำ มันมีความรู้สึกว่า อยากทำ ผมก็ประกาศออกไปก่อน แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย การประกาศออกไปก่อนสำหรับ Manifester เนี่ยนะครับ ซึ่ง เป็นกลุ่มคน 9% นะครับ ในโลกนี้ คือประกาศออกไป เพื่อให้โลกรู้ เพื่อให้จักรวาลรู้ เพราะว่ามันจะได้เป็นการจัดสรรจักรวาล เป็นการจัดสรรให้มันเป็นแบบราบรื่นอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นผมมองว่าพลังงานของชาวพิจิกนะครับ คุณ มีไอเดียอะไร คุณทำได้นะครับ ทำได้ และผมรู้สึกว่าสัญญาณสิ่งที่ดีเนี่ย มันคือสัญญาณของการดึงดูดด้วย คุณกำลังดึงดูดกับโอกาสเข้ามา โอกาสดีๆในชีวิต โอกาสดีๆในการเติบโต โอกาสดีๆใน งานของคุณ มันมีการเดินทางเกิดขึ้นมา ผมมองว่ามันเป็นการเดินทางของคุณในหลังสิงหาเนี่ยยาวๆไปเลยนะครับ การเดินทางที่คุณได้ค้นพบตัวเองนะครับ มันอาจจะเป็นการค้นพบตัวคุณในระดับลึก ยิ่งคุณ ศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูด ศึกษาเรื่องพลังงานจักรวาล คุณจะถูกนำไปหาข้อมูลอะไรบางอย่างที่จำเป็นสำหรับคุณมากๆ ผมยกตัวอย่างให้คุณฟังแบบ มันคือการซิงโครไนซ์หรือความบังเอิญที่ จักรวาลเข้ามาครับ อย่างเช่นผมศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดมาใช่ไหมครับ จาก ตำราไพ่หรือจากอะไรก็ตาม และ มันมีความรู้สึกว่าอยากซื้อหนังสือเล่มนี้ ผมซื้อหนังสือเล่มนี้มาคือ ตอนไปซื้อหนังสือหรือไปเลือกอะผมไม่รู้หรอกว่ามันอะไรอะครับ ผมแค่เห็นว่าแบบเฮ้ยจักรวาลจักรวาล ผมซื้อหนังสือเล่มนี้มา เป็นของชาวญี่ปุ่นนะครับ แต่เป็นการแปล อ่านไป เฮ้ย มันคือการคุยกับจิตใต้สำนึก คุยกับ จักรวาล และใช้กฎแรงดึงดูด โดยที่แบบ ตอนนั้นผมแบบ เฮ้ย อะไร ทำไมมันถึงมาเจอกัน แล้วแบบมันลิงก์กัน แล้วก็ในหนังสือเล่มเนี้ย เขาก็มีวิธี หรือคนที่เป็นนักเขียนหนังสือเล่มเนี้ย เขาทำกำไลหินขายอะไรแบบนั้นนะผมก็เลยมองเป็นการแบบปฏิปต่อความบังเอิญ หรือหนังสืออะไรก็ตามที่แบบผมซื้อมาที่มันไม่ได้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดแต่ข้างในเขาพูดถึงกฎแรงดึงดูดพลังงานจักรวาลหรืออะไรต่างๆแบบเนี้ย ดังนั้นผมมองว่า ชาวพิจิกครับ คุณกำลังถูกพาไปให้ไปเชื่อมต่อกับจุดบางจุด จุดบางอย่างในจังหวะเวลาชีวิตของคุณให้พบเจอกับสิ่งที่ดี ทั้งในเรื่องราวของงาน คุณภาพชีวิตการเงิน คุณอยากมีเงินคุณได้เงิน จักรวาลส่งเงินส่งเป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับ หรือเป็นรายได้ที่มาจากธุรกิจรายได้ที่มาจากอาชีพของคุณแน่นอนนะครับ แต่นั่นแหละมันคือการ balance คุณอยากมีเงินในทางกายภาพ จำนวนที่มั่นคงเยอะ แต่ในความรู้สึกของคุณลึกๆอ่ะคุณมีความกลัวหรือเปล่าเวลาที่แบบเห็นเงินในบัญชีตัวเองถึงมีเยอะแต่ไม่กล้าใช้อะไรแบบเนี้ย ดังนั้นเนี่ยคือสิ่งสำคัญ balance ของคุณ ในกายภาพทางการเงินกับความรู้สึกของคุณ สำหรับบางคนผมมองว่าเทียวปอเนี่ยมันคือ การตัดสินใจในเส้นทางบางอย่าง หรือมี choice บางอย่างที่คุณกำลังพาตัวเองไป ผมไม่แน่ใจหรอกว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนและพาตัวเองไปในเส้นทางไหน แต่ผมแค่บอกว่า มันคือการดึงดูดของตัวคุณให้คุณไปพบเจอกับสถานการณ์ การเงินบุคคล โอกาสหรืออาชีพที่ใช่สำหรับคุณ ดังนั้นโอกาสเข้ามา คุณไม่รู้นะครับว่าโอกาสที่มันเข้ามา ในอนาคตมันจะเป็นอย่างไร แต่ถ้ามันเป็นโอกาสคุณคว้ามันไว้ก่อน เหมือนกันผมขออนุญาตยกตัวอย่างในเรื่องราวของโอกาสให้คุณได้ฟังนะครับ ก่อนหน้านี้ สิ้นปีที่แล้วใช่ไหมครับเดือนธันวาที่ผ่านมา ผมทำช่องทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีน้องที่รู้จักทักมาพี่ตั้ม มาช่วยผมหน่อยที่ร้านเนี้ยที่กรุงเทพมาช่วยผมหน่อย ผมไม่ไหวหมายถึงแบบเขาไปเป็น manager เนาะ มาช่วยผมดูสต็อกหน่อยมาช่วยผม ดูแลร้านหน่อยอะไรแบบเนี้ยมันเป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่ ก็เป็นร้านที่ดังเหมือนกันเป็นร้านกาแฟที่ดังเป็นร้านกาแฟที่แบบ ต้องบอกว่า ของต่างประเทศเข้ามานะครับของนิวยอร์กเนาะ โอเคผมก็ไป ทำ ผมแค่มองว่ามันเป็นโอกาสอะแต่ไม่รู้ว่าพอเราไปทำอะ มันจะดีหรือไม่ดีแต่คิดว่ามันเป็นโอกาสก็ไป เราไปทำเราไม่ปฏิเสธโอกาสไปทำจนมีความรู้สึกว่าเรามาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย มันก็เป็นความรู้สึกเดิมนะครับว่าแบบเอ้ย บางทีที่นี่มันก็ไม่ใช่ที่สำหรับเราดังนั้นน่ะ คือให้เราได้ไปลองให้รู้ด้วยตัวเราเองดีกว่าว่ามันใช่หรือไม่ใช่อะครับในลักษณะประมาณนี้ดังนั้นผมมองว่าชาวพิจิกมันมีพลังงานเนี่ย โอกาสที่เข้ามาหาคุณได้ไปลองให้รู้ชอบหรือไม่ชอบหรือในความสัมพันธ์ก็เหมือนกันหรือคนที่มีคู่กันคนนี้เข้ามาเขาจะรู้สึกอย่างไรเขาจะคิดอย่างไรกับเราความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรจะไปได้ไหมจะคบกันยาวไหมหรือ ในงานเนี้ยจะอยู่ได้ยาวไหมจะเจริญเติบโตไหมผมต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับคุณ คุณเท่านั้นที่เป็นคนบอกว่ามันจะไปได้ไหมมันจะมั่นคงไหมอะไรแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ ความชอบของคุณมันขึ้นอยู่กับวินัยของคุณมันขึ้นอยู่กับความที่คุณสามารถอดทนรอในช่วงเวลาที่คุณยังไม่เห็นผลลัพธ์ของมันได้ไหมนั่นคือความอดทนที่เข้ามานะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ผมต้องบอกว่ามันมีสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงหรือ ดีลอะไรบางอย่าง ใหญ่ๆ เงินใหญ่ๆเงินก้อนความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะครับเดี๋ยวผมขอดูในไพ่ Oracle หน่อยนะครับว่า มีอะไรที่ แนะนำคุณบ้าง ที่เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณหมายเลข6นะครับ Drink is strong, there is strong in doing nothing with ครับ What have you been forcing and how can you let go of the outcome นะครับไพ่ใบนี้ต้องบอกว่ามันคือ สัญญาณของความสำเร็จ สัญญาณของ ความโชคดี สัญญาณของพลังงานจากตัวคุณเนี่ยที่กำลังสร้างสรรค์รูปแบบบางอย่างให้ชีวิตเกิดขึ้นมา คุณมีความแข็งแกร่งในใจตัวเองอยู่แล้ว ยิ่งคุณดึงพลังงานของจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งนะครับ ฝึกความมั่นคง ในช่วงเวลาที่เงียบ ของการเงินผมได้มาจากหนังสือเล่มนั้น แล้วก็อีกหนังสือเล่มนึงที่เป็นการบอกว่าพลังงานของความเงียบ พลังงานของ ที่คุณดูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม รายได้มันนิ่ง ทำไมเงินมันนิ่ง ทำไมอะไรจังหวะมันนิ่งอ่ะ ในพลังงานของความเงียบนั้นอ่ะ มีพลังงานที่รอการถูกกระตุ้น รอการปลุกไว้อยู่ ผ่านความรู้สึกมั่งมี ผ่านความรู้สึกมั่งคั่งของคุณ เห็นไหมครับ หนังสือสองเล่มมันลิงก์เข้ามาหากัน ผมรู้สึกว่า มันคืออะไรที่ต้องเอามาแชร์ มันคืออะไรที่ต้องเอาออกมาใช้อ่ะ ความรู้ในหนังสือ ผมก็เอาออกมาใช้ลองกับชีวิตของตัวเอง เมื่อผมรู้สึกว่าปล่อยวาง เราทำเต็มที่ ผมทำคลิป ผมทำธุรกิจ หรืออะไรต่างๆ มันไม่ใช่แค่ ผลักดันอย่างเดียว มันมีทั้งแรงผลักดัน มันมีทั้งแรง พัก แรงหยุด เราทำไปเพราะแรงต้านความกลัว กลัวไม่ได้ กลัวไม่มี กลัวไม่ประสบความสำเร็จ ยิ่งคุณทำเยอะ คุณยิ่งเบิร์นเอาท์เยอะ ดังนั้นจงหาเวลาหยุดพักเบรกพลังงาน และในพลังงานของความเงียบนั่นแหละที่ผมบอกมันคือการก่อกำเนิดของความมหัศจรรย์อยู่ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับชาวพิจิก ผิดสำหรับ ขอสำหรับนี้ครับคำแนะนำเพิ่มเติม Release your block ครับ First Quarter Moon in Scorpio พลังงานของคุณนั่นเองนะครับ Release your block ครับ อะไรที่คุณบล็อกพลังงานไว้อยู่ เนี่ย balance อะไรที่คุณบล็อกไว้อยู่ ความกลัว อะไรที่คุณบล็อกไม่อยู่ ฉันไม่อนุญาตให้ตัวเองได้รับเลย ฉันจะเป็นผู้ให้อย่างเดียว ไม่ใช่นะครับ ถึงอย่างผมอะ ผมเป็น สายอ่านไพ่พลังงานเนาะ สาย healing อะไรแบบเนี้ย มันก็มีช่วงจังหวะเวลาที่ต้องหา balance ในชีวิตเหมือนกัน บางช่วงที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยคือการ recharge พลังงานของตัวเอง บางช่วงที่แบบ คือผมสังเกตกับตัวเองอะเนาะ ว่า มันไม่ได้แปลว่าเราทำเยอะเราได้เยอะอะ แต่บางทีเราทำน้อยแต่ผลลัพธ์มันได้เยอะอะไรแบบนั้น ดังนั้นเนี่ย Delete your block คุณแค่กลับไปดูครับว่าพลังงานตรงไหนมันบล็อกเรื่องอะไรของคุณนะครับ เมื่อคุณปล่อยวางพลังงานที่บล็อกได้ การไหลโฟมาของกฎแรงดึงดูดของสิ่งดีๆ ของโอกาสดีๆเนี่ย ความคิดที่ดีไอเดียดีๆเนี่ย มันก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ให้คุณได้เจริญเติบโตและมีความสุขในชีวิตนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยสำหรับชาวพิจิก หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับ แต่แบบผมอยากให้คุณแบบ ได้ ฟังแชร์ประสบการณ์อะไรบางอย่างควบคู่กันไปกับการเปิดไพ่นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ